อืม เอ๊ะนักเรียน นี่มัน เลิกเรียนแล้วไม่ใช่เหรอเด็กๆนักเรียน ไปไปกันเถอะ หนูหนูพ่อปกครองมารับหรือยังจ๊ะถ้ายังไม่รับไปนั่งหน้าห้องไปนั่งหน้าตรงนั้นเก้าอี้ก่อนนะจ๊ะ อ่า คุณครูค่ะทำไมออกโรงเรียนมาอีกรอบล่ะคะ อ๋อพอดีเมื่อกี้ค่ะออดลำโพงเมื่อกี้ลืมเปิดเสียงค่ะ อ่าเด็กนักเรียนอ่า หนูลูกๆจ๊ะกลับบ้านได้แล้วนะ นี่เราทราบไปกันเถอะโอเค ผู้ปกครองหนูมารับแล้วล่ะลูก ยังค่ะแต่ว่าเออหนูกลับบ้านกันสองคนยังได้เฮ้ยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวครูพาไปส่งไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณครูส้มเพราะว่าหนูมีเครื่องวาร์ปหนูจะวาร์ปได้อยู่แล้วค่ะโอเคนะใช้ให้เป็นด้วยนะหนูใช้มันแบบโอ้โหคุณครูขาหนูชำนาญกับเครื่องวาร์ปมันมากเลยค่ะ พี่ไปกันเถอะโลซ่าโอเค นี่โลซ่าเธออย่าเพิ่งนอนได้ไหมตอนเที่ยงคืนน่ะเอ๊ะทำไมล่ะเธอนอนตีหนึ่งได้ไหมพอดีฉันน่ะอยากคุยกับเธออะตอนเที่ยงคืนน่ะเพราะแอบคุยนะอย่าให้พี่เธออะได้ฟังได้ยินหรือว่าตื่นออกมาทำไมก็ได้ตอนเราคุยคุยเบาๆนะเดี๋ยวเราอะ จะเมาเรื่องเกมกันก็ดีเหมือนกันเมาเรื่องนู่นเรื่องนี่นะ ได้เออสักสองคุยทั้งสองชั่วโมงเลยไม่ได้หรอคุยสองชั่วโมงนอนตีสองเลยนะเดี๋ยวนอนนอนหลับตื่นสายหรอก ก็ได้ เอ้าทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะเราจะวาร์ปไปร้านอาหารไม่ใช่หรอเอ้าโอ๊ยเครื่องวาร์ปเครื่องวาร์ป เครื่องวาร์ปล่องหนของเราอ่ะมันพังแล้วแน่เลยอะเธอ โอ้ยฉันจะกดวาร์ปที่ร้านอาหารได้มาโผล่ที่ถนนน่ะ นั้นสงสัยเราต้องเดินกันสองคนแล้วล่ะไม่เป็นไรเราไม่ได้ต้องข้ามถนนใช่ไหมเราแค่เดินอยู่บนฟุตบาท นั้นโอเคแหละกี่บาทหรออะไรนั่นมันฟุตบาทไม่ใช่แบบเออสตางค์ไม่ได้แบบตังค์อะไรอย่างนี้เธอนี่โอ๊ย มันไม่ใช่ยี่สิบบาทหรอ เดิน <laughs> กันเถอะเดินกันเถอะ อีกไม่กี่ก้าวจะถึงแล้ว ทางนี้ทางนี้ ทางนี้แหละเกือบถึงแล้ว ป้าไปกินข้าวเย็นกัน ไปกินร้านไหนอะ ฉันจำไม่ได้เหมือนกัน เอ้ยพี่ชาเมื่อไหร่น้องเขาจะมาสักทีนะเตรียมของเอาไว้ให้น้องโลซ่าแล้วเนี่ย นี่เธอ อะไรหรอฝากให้น้องโลซ่าหน่อยได้ไหมอะ ได้โอเค เออครั้งแรกที่เรากดลิฟต์กันเองเลยนะ ใช่เออสวัสดีค่ะ
ทำไมมีเด็กสองคนมาเนี่ยเดี๋ยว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  เออทำไมมาเนี่ย
เออพอพอดีเออมา อ้าวโรซ่าโรซ่าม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 าอ้าวโทก้ามามาเร็วลูก เออเออ อ้าวจิก้า ทำไมหนูทำไมหนูเดินมาลูก จะเป็นลูกหรือจะเป็นน้องอะคะพี่นิชาหนูเป็นน้องพี่นิชานะอ๋อใช่จ้ะพี่ติดเรียกคำว่าลูกน่ะพอดีพี่อัดคลิปแล้วพี่พากย์เสียงเป็นแม่ก็เป็นลูกลูกลูกตลอดเลย แล้วทำไมหนูไม่วาร์ปเองอะลูก ลูกอีกละ ทำไมหนูไม่วาร์ปเองอะฮะ แม่คะพี่เอ้ย อะไร อะไร ทิก้า ทิก้า ทิก้าอยากให้พี่เป็นแม่เหรอ ใช่ ใช่ ทิก้า เขาเป็นแม่เธอตั้งแต่เมื่อไหร่หรอทิก้า เขาไม่ได้เป็นแม่ฉันหรอก ฉันติดเรียกว่าแม่ นี่ทิก้า น้องทำไมน้องไม่ใช้เครื่องวาร์ปมาวาร์ปอะลูก นี่นิชาเธอไปกินอะไรมา อ่ะเอาใหม่นะทิก้า ทิก้า ทำไมทิก้าไม่ใช้เครื่องวาร์ปมาฮะน้อง พอดีเอ่อ เครื่องวาร์ปล่องหนอันนั้นนะคะมันเสีย เสียยังไงฮะคือหนูกำลังจะกดไปวาร์ปที่ร้านอาหารที่นี่แล้วอ่ะแล้วมันไปปุ่มถนนน่ะ น้องน้องน้อง น้องกดปุ่มผิดหรือเปล่าหนูกดปุ่มร้านอาหารแล้วนะคะ เอ๊ะเอ๊ะน้อง มันอยู่ใกล้ๆปุ่มกันนะหรือว่าน้องอาจจะมือไปโดนก็ได้ อ้าว อ้าวน้องเอาเอาเอาหัวไปโต๊ะทำไมเดี๋ยวก็หัวโป๊ะกันหรอก อ่ะ มานั่งกินแล้วน้องอ่ะ เดี๋ยวพี่พิชาไม่มานั่งกินหรอก พี่พิชาแค่เอ่อมาเฝ้าน้องน่ะคือพี่ไม่ได้หิวหรอกพี่กินไปแล้วอาหารน่ะ โอเคนะน้องนั่งได้เลยนะ ชิก้ามานั่งกินกับพี่ไหม เออก็ได้ค่ะนี่นั่งนี้ เออเมนูมาหน่อยค่ะ
เมนูเหรอครับเอ่อมีกี่มีกี่ท่านนะครับ
ท่านเลยเหรอคะ
เออมีกี่ที่ครับ
อุ้ยมีกี่ท่านเลย
เออมีอยู่สามที่ใช่ไหมครับเอาแล้วแล้วคุณนะครับ
เปล่าค่ะพอดีดิฉันก็อ่า ยืนเฉยๆอะค่ะอ้าวโรซ่าพี่ลืมบอกอะไร ไป
เออรับอะไรดีครับ
โรซ่าพี่นิชาเขาฝาก เอ่อฝากตุ๊กตาให้หนูอะจ้ะเฮ้ยตุ๊กตาตัวนี้อยากอยากได้มานานแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่นิชา ไม่เป็นไรหรอกจ้าเอ้าหนูอยากได้ตัวนี้ด้วยเหรอ อุ้ย หนูชอบมากเลยค่ะ แล้วมันมีตัวสีชมพูไหมคะ อ๋อพี่ไปหามาแล้วจ้าไม่มีจ้า อ๋อไม่เป็นไรมันก็หน้าตาเหมือนกันแค่ข้างบนมันเป็นสีฟ้าเอง
เออรับอะไรดีครับ
เอ่ออืมหนูขอเอาเมนูนี้ได้ไหมคะ
แต่ครับอันนั้นคือหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ เฮียหนูเอาอันนี้ค่ะ
เอ่อ American breakfast ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม หกสิบบาทครับ เออแล้วนี้ล่ะ
หนูค่ะเอาอันนี้ค่ะเหมือนโรซ่าค่ะ
รู้สึกครับครับ
เออเด็กคนนั้นนะคะ
โอเค American breakfast ใช่ไหมครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวคุณเออคุณครูอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวคนผมเออเออเดี๋ยวผมเองไปบอกนะครับเออคนแรกเขาเอา American breakfast สองที่ครับแล้วก็เออมีคนนึงขอเออเมนูเอออันนั้นนะครับ
เมนูอันนั้นคืออะไรล่ะคะทำไมคุณไม่บอกชื่อล่ะคะ
พอดีผมลืมอะครับ
อ่า
มันเหมือนเหมือน
ไอทาโก้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับมันมันแป้งมันแบบกรอบๆอะครับ
พาสต้าหรือเปล่าคะมันไม่กรอบนะคะ
อ๋อหมายถึงถ้าเรากัดนะครับฟันหักเลยนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะพาสต้าค่ะ
แค่นั้นแหละครับอืม เออคุณจะรับอะไรไหมครับ
ฉันบอกไปแล้วไงคะว่าไม่เอาค่ะ
โอ้ครับแล้วคุณจะมาเกะกะเอ่อหน้าตาผมทำไมเนี่ยโอ้โหผมโมสาตั้งใจแต่งตัวนะครับ
ค่ะอภัยค่ะ เอาพาสต้าก่อนเลย อืม เมนูเนี้ย ราคานะ เออมันก็แพงอยู่นะ โอเคเสร็จแล้วปั๊บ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  ปิ๊ง เสร็จแล้วจ้ะพาสต้า โอเค เมนูที่สอง American Breakfast จ้า เอาเบคอนสองชิ้นแล้วก็ไข่สองฟองไข่ไก่นะจ๊ะไข่ไก่จ้า เอาไปทอดเลยไข่วันละฟองไข่วันละฟองเอาเบคอนไปทอดด้วย กิ๊ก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 ใช้ตะหลุยเฮ้ยตะหลิวเอ้ยถูกแล้ว อืมแค่นี้แหละเบคอนมันผสมกับไข่ ปึ๊บปลิวปลิวปลิว American breakfast มาแล้วจ้า เอา ลืมเสริมน้ำไปเลยแล้ว นี่คุณ
อะไรเหรอครับ
ลืมเลยไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ครับเออ ของคุณนะครับเออเดี๋ยว นี่ครับ
แล้วไม่ต้องน้ำเปล่าเหรอ
ไม่ต้องหรอกครับเขาเพราะเขาไม่ได้สั่ง
อ้าวกินข้าวแล้วไม่มีน้ำตลกละ
นี่ครับของคุณครับ เนี่ยครับ
ขอบคุณค่ะแล้วน้ำเปล่าล่ะคะ
เอาจริงด้วยลืมน้ำเปล่าเข้าบุน้ำไป
ก็บอกไปแล้วว่าเขาก็ต้องกินน้ำเปล่าปะโถ ไม่ให้น้ำเปล่าเขา กินข้าวไม่มีน้ำเปล่าตลกละ ใส่น้ำก่อนอะน้ำนี้ไม่ใช่น้ำประปามันคือน้ำกินได้น้ำสะอาดจ้า สามารถล้างจานได้สามารถอืม ได้หมดแหละ อันนี้ของหนูค่ะอุ้ยหนูน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ให้สติกเกอร์ไหมเอาไม่เป็นไรหรอกค่ะที่บ้านหนูมีสติกเกอร์เต็มไปหมดเลยพี่ให้อีกได้นะไม่เอาค่ะ เด็กคนนี้นี่ อันนี้ของหนูค่ะอุ้ยหนูมีตุ๊กตาด้วยน่ารักจังเออพี่เพื่อนหนูให้หนูค่ะอุ้ยน่ารักมากเออนี่จะหนู พาสต้าอันนี้อร่อยมากเลยนะจริงเหรอคะใช่แล้วจ้าหนูเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเหรอพี่เคยเรียนโรงเรียนนี้นะเมื่อก่อนนะพี่เป็นลูกศิษย์ครูเลยหนูอยู่ห้องอะไรนะ ห้องห้องจำไม่ได้ค่ะ อ๋อเหรอ
นี่ทำไมเธอส่งเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยพูดมากจัง
อะไรมันก็ต้องเล่นอะไรคุยอะไรกับลูกค้าแล้วหน่อยอะ ทานให้อร่อยนะคะอ่ำเงียบๆหูฉันหิวมากเลยไม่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  ดื่มมาเปล่าหมดแล้วค่ะเฮ้ยพี่ชากินหมดไวจังหนูกินอเมริกันไม่ ดื่มไข่ดื่มน้ำเอาเสร็จแล้วค่ะ เฮ้ยฉันดื่มมากอ้ำงำงำเอ้ยกิน แล้วก็ดื่มน้ำตาม หมดละ แค่นี้แหละ กลับบ้านกันเถอะ bye bye นะโรซ่า bye bye ทิก้าไว้เจอกัน ตอนเที่ยงคืนโอเคโอเค อ่ะหนูแอบซุบซิบอะไรกับโรซ่าเหรอเปล่าค่ะไม่ได้พูดอะไรค่ะแค่แบบว่า อ่า bye bye อย่างเดียวค่ะซุบซิบว่า bye bye อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะมีพี่ทิก้า ไปกันเถอะ เอาลูกกลับมาบ้านแล้วเหรอ อ่ะไปอาบน้ำแปรงฟันไหม เออหนูไม่แปรงฟันไม่อาบน้ำอะค่ะเอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวก็ฟันผุหรอกแล้วไม่อาบน้ำเดี๋ยวก็เต่าเปียกเต่าแฉะเหม็นนะบอกเหม็นตัวไปหมด หนูไม่ต้องอาบแล้วค่ะหนูเป็นเด็กค่ะ เอาแล้วไม่แปรงฟันเหรอลูก อืมไม่เป็นไรค่ะฟันผุก็ช่างมัน เอ้ามีอย่างนี้ด้วยแล้วแต่นะฟันผุก็เรื่องของหนู เอ่อตัวเหม็นเอ่อเอ่อเอ่อเชื้อราขึ้นตัวเอ่อเอ่อ เชื้อราขึ้นตัวเหรอคะ เชื้อรากะเกลื้อนขึ้นตัวแล้วแต่หนูนะแล้วหนูก็จะคันโดนแผล ขึ้นเต็มไปหมดแล้วหนูอย่ามาโทษแม่นะว่าทำไมไม่บอกหนูนะลูกแล้วแต่หนูเลยนะหนูอยากกัดเกลื้อนขี้ใครขึ้นตัว ขึ้นล้าขึ้นตัว <laughs> อะไรอย่างนี้แล้วแต่หนูเลยนะเออแล้วแต่หนูอืม จ้ะแม่ไปละ มีพี่นิชาไปอาบน้ำกันเถอะไหมเดี๋ยวมันคันเป็นผื่นแล้วมัน ขาลายแขนลายไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นมาก็ต้องอาบน้ำอยู่แล้วหลับกันเถอะหลับกันเถอะ แล้วแต่นะลูกเฮ้ยลูกเราพูดอะไรก็ไม่เคยฟังโอ้ยดื้อจริงๆเถียงก็เถียง หลับแล้วก็ได้ลูกเรานี่ พี่นิชารอหนูด้วย เฮ้ยลืมไปเลยลืมไป ดูก่อนเวลาอะไร เออเที่ยงคืนเที่ยงคืนแล้วโอเคโอเค เร็วโทรหาเขาได้ โอ้ยเสียงดังเสียงดังไปไปตรงนี้ สวัสดีโรซ่า ว่าไง จิก้า พี่เธอหลับหรือยัง ยังเลย เอ้า อ่าเดี๋ยวฉันพาเขาไปกินนมนะ ได้ได้ได้เงียบก่อน เธอมิวเองสิโอเค ปิดไมค์ก็ได้โอเค พี่คะดื่มนมไหมจะได้หลับสบายค่ะ พรุ่งนี้เช้าเนี่ย พี่จะได้ตื่นเช้าเช้าค่ะไปโรงเรียนแล้วก็พาหนูกลับบ้านไวๆเลยค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้โรซ่าพูดอยู่นะคะ เงียบๆไว้เดี๋ยวพี่พิชาจะตื่นแล้วแล้วก็พี่นิชาด้วย พี่พิชากินนมหน่อยนะจะได้หลับสบายไม่ฝันเรื่องฝันร้ายอะไรเลยนะคะ ได้เลยจ้ะน้อง หุย ทำไมนมมันเหมือนยาสลบเลยเนี่ย นมยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวฉันเปิดไมค์กัน นี่โรซ่าเป็นอะไรบ้าง โอ้โหเธอ พี่พิชานหลับสนิทเลยหุยจริงเหรอ นี่เธอฉันให้พี่เราอ่ะเดี๋ยวเราโทรเห็นหน้าไหมวิดีโอคอลเนี่ยเธอดูเราให้พี่เรากินนมมันเนี้ยไปอึกนึงอ่ะโอ้โหหลับสนิทเดี๋ยวฉันโชว์ให้ดู นี่เธอเฮ้ยนี่พี่เธอหลับเหรอครั้งแรกที่เห็นพี่เธอหลับเลยนะใช่ ไหนๆเธอบอกว่าเธอจะเล่าเรื่องเกมไง แล้วพ่อแม่เธอไม่อยู่เหรอหลับอยู่หลับอยู่อ๋อ นี่เธอรู้ไหมอ่ะ เอาวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ เดี๋ยวเราอ่ะ เข้าไปใน Roblox กันไหมฉันอยากเล่นแบบอืม obby ด้วยกันน่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ แบบ obby เหรอ obby แข่งขันใช่ไหม ใช่เดี๋ยวเราจะแข่งกัน สองต่อสองเลย อุ้ยยากไปไหม ไม่หรอกไม่หรอก อืมจริงเหรอ นี่เธอ โตก้า เธอรู้ไหมมีอัปเดตมาใหม่แล้วนะ ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันซื้อหมดทุกแพ็คเลย จริงอ่ะ ใช่ หุยเราอยากได้อย่างนั้นบ้างจัง แต่พี่เราอ่ะไม่อนุญาตซื้อหมดเลยอ่ะ แค่ซื้อได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ เธอถ้าเธออยากเล่นอ่ะ เธอก็มาบ้านฉันสิ มาเล่นได้นะ จริงเหรอได้เลย นี่เธอ ฮะ อะไรหรอ ช่วงนี้เธอได้เล่นมิก้าบ้างไหมอะเราไม่ค่อยเลย เหมือนกัน ทำไมทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เราเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ย นั่นสิ นี่เธอเดี๋ยวฉันเล่นมุกตลกให้เธอดู ได้สตรอเบอร์เลอร์เอ้ย สตรอเบอรี่ เอ้ย ถูกแล้ว <laughs> มุกดีดี <laughs> อุ้ย เอาเลยเราพูดดังไปอะพี่ชายกับแม่จะตื่นไหม
อืมเสียงอะไรน่ะ ไปแอบดูก่อน
ใช่ตลกมาก
หุยทีกะแอบคุยกับโรซ่านี่นา เฮ้ย คุยอะไรกลางค่ำกลางคืนเนี่ย วันนี้ก็เจอกันไม่ใช่เหรอเรียนวันนี้ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ เอ้ยเมาเรื่องอะไรอีกแล้วสิ เฮ้ยคุณผู้ชมนั่นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์ได้ไหมมีนะ เฮ้ยลูกเราเคยสั่งเคยสอนแล้วว่าอย่าไปคุยกับเพื่อนตอนกลางคืน โอ้ยปวดหัวหมดแล้วหลับไม่นอนแล้วเนี่ย